ใครมาตีลิงตีลิงใครทักวะ
ใครทัก
น้องเฟย ผมนี่อึ้งไปเลย เดี๋ยว วันนี้วันๆเธอทำอะไรมั่ง พอ
นอน
นอน
วันวันฉันเหรอ จะว่ายังไงดีอะ จำไม่ได้เว้ย
ททท
คือตอนนี้ฉันปวดหัวจริงๆ <laughs> จำไม่ได้ฉันขี้เกียจย้อนละ เดี๋ยวตอน
ย้อน360 องศา ปลูกฟักทองแม่งในบ้านเลย ปลูกได้ไหมวะ
อะไรนะ
ปลูกฟักทอง
ดูสิ
ฟักทอง ปลูกเนี่ย ต้องกดเนี่ย โอ้ต้องกดนี้ไว้ ทำไงดี เฮ้ยมีดวงตาเฮ้ยจะ มีดวงตามาด้วยเหรอ
วะ
มันชื่ออะไร
กินเลย
เดมอนอายเลือด100กูไม่สู้มึง เดี๋ยว
อือฮึ
ขัง NPC ไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องลงไปหาแร่ โอ้โหซอมบี้เต็มบ้านครับผม แพลว
อืม
เธอเล่นอะไรอยู่
โหมีแต่คนโพสต์รูปของกิน
ก็ตอนเด็กเนาะโพสต์รูปของกิน
ทำไมเขานิยมโพสต์จังเลยอะ
ก็
คือเขาต้องการหาความทรมานใช่ปะ
ก็แบบดึกๆนะก็เห็นอะไรแบบเห็นเนื้อสเต็ก
บั่นทอน
เห็นเนื้อสเต็ก เห็นไก่ย่างอะไรเงี้ย
อืม
ของอร่อยอร่อยแบบเฟรนช์ฟรายสเต็กไก่
อืม
สเต็กหมูสเต็กเนื้อท่อนใหญ่ๆนิ่มๆโรยซอสน้ำเกรวี่อะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทาฟาร์เมอร์โอ้กูไม่ได้ดูตั้งนานเรื่องนี้
เรื่องอะไรนะ
ทาฟาร์เมอร์
ทานฟอร์เมอร์
ทาฟาร์เมอร์
บอกคุณโยนตีกันใช่ปะ
เออเออ
ทานฟอร์เมอร์ Transformer เธอรู้เปล่า
ฮะ
Transformer แปลว่าอะไร
เพราะว่า
หม้อแปลงไฟฟ้า
อืม
โอ้โห กูขุดลงมานานแล้ว เอ๊ะมันจะไม่มีจริงเหรอ
ไม่
กูต้องแค่ต้องการหินไม่มีหินจริงเหรอ
แต่เรารูปมีแม่งชวน ลามกจัง
ยีเอาทุลี
ถอยแล้ว
หอย ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉัน แม่งเอ้ย ฉันขุดลงมาฉันจะหาอะไรวะ จะหาหิน แม่งไม่มีหินเลยฉัน โอ้โอ้ ฉันขุดลงมาเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ยสุดจะเซ็ง
เซ็งฝุด
ก็จะฟิน
ๆเพลง เกฟิตดิ
เกฟิตอะไรเกฟิตปะ
ฮะ
อะไรคือเกฟิตปะ
เอาไปฟัง
เพลงเหรอเพลงเกฟิต
<laughs> เกฟิต
อัดดูเว้ยดูไปได้เว้ย
ค่อยดูหอย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
หอยจริงเลย เดี๋ยวฉันขุดลงไป เฮ้ยเจอหินเลย ขุดขุดขุด คนอื่นเขาขุดทองเราขุดหินกัน ขุดหิน ทำไมเพลงมันดังจังวะ ไม่หูฉัน อย่าง
มาต้องฟังเกฟิต
เกฟิตแปลว่าอะไรวะ
ฮะ
เกแบบร่างฟิตเหรอเกหุ่นฟิตเหรอ
เกฟิตนะฟิตก็แปลว่าปลาไง
ปลาเก
ปลาเก
แปลว่าอะไรวะปลาเก แม่งขี้เกียจ เลย มันเจออะไรเนี่ยไบโอมอะไรเนี่ย แร่อะไรปะ อ้าวถังเต็มแร่ถังเต็มครับ
ถัง ถังเต็มถังเต็ม
โอ้โหใครทักมาอีกอะ
ใคร
ตอนกูไม่อัดแม่งไม่มีคนทักทีกูอัดนี่แม่งทักเยอะกันจังวะ
งั้นมึงเลิกอัด เออ
อ่ะเลิกอัดละแม่งไม่อัดแม่งละ
อ้าว หอย <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปอัดเอาตอนเธอร้องเพลงก็แล้วกัน <laughs>
อีหอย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 เมกหอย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 เมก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 หอยขี้แดกปากเหม็น
พ่อง
อีเมกหอยเหม็นเห็นเห็นหอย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 เมกหอยเมกเมก
เมื่อตีปากแตก
<laughs> ไม่อ่านซะละ
ทุรุย อะไรเงี้ยจะไปอัดฟะ
อ่านไม่ทัน <laughs>
เฮ้ยเจอ iron ไหม iron กับอะไร iron กับ copper
ไม่ได้เวลาโค้กเขย่าขวดมันจะเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นโคกแข็งป่วย
<laughs> น้ำแตก
มันแตก แตกไปหน้า
การ์ตูนญี่ปุ่นมันมีการ์ตูนเรื่องใหม่อะมันคล้ายๆโดราเอมอนเลย
อืม
แต่อันนี้มันจะเป็นแฝด มีกี่แฝดวะ
พี่แฟดล่ะ
ไม่รู้แต่มันดัง
ฉันมีเชือกไหมวะ
อืม อืม
แต่ฉันมีเชือกอยู่ เออ โอ้ ลืมไปแม่ง โอเค เยสหัวใจหัวใจ I am hard ใช้เลย
ฟัก
20 Fuck that go fuck that
เออ
เอิ่ม
<laughs>
โอเค วิ
ฉันรู้ว่าเธออัดไม่ทัน
ธีการกลับบ้านที่ง่ายที่สุดก็คือ
ตาย
ตายพ่อง มันแดกยาอะไรไปยาเรืองแสงเหรอ ใช้
ไม่
teleport warp และรีบเข้าบ้านให้ไวที่สุด
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เก็บดาว เก็บดาว แทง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 
รู้ไหม เอ๊ะ จริงๆฉันคิดว่าคมอาจจะเป็นสายหื่นก็ได้
ใช้เหิน
แบบพวกโลลิคอนน่ะ
โลลิคอน
อะไร
ชอบเด็กอะไรอย่างนี้
เป็นพวกกินเด็กอ่ะ ฉันน่าจะเป็นพวกกินเด็กด้วยนะ
เด็กห้อง
จะกินเด็กก็จะกินตับยำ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 
ทุลีบ กะเพราทุลีบ ไหน
อ่ากินตับไก่กลับบ้าน
กระบองทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ ไหนอันนี้ธนูอะไร
โอ้ไม่นะหัวฉันเบลอไปหมดแล้ว
Jester Arrow 10 damage Flame Arrow
ฉันว่าฉันทำ banner ก็สวยนะทำไมไม่มีใครสนใจทางเลย
banner เหรอ
เออ
อืม
เขาไม่มีเขาไม่รู้มั้ง
เออ
ดูดิเมฆฉันว่าตัวเอง
หอยมาก
ฉันว่ามันคือตัวฉันเองจริง
นี่ มานาคิตอล
ๆเป็นครั้งแรกเลย
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ว่าจริงเหรอ They actually gay.
ใครเป็นเกย์
We heard favor. <laughs>
อะไรวะ
ใครเป็นเกย์ อันนี้เป็น
เธอ
storyboard ที่เขาทำการ์ตูนนะ ว่า
เยสทำ pumpkin pie ได้ด้วย
เออ
ตอนนี้ทำอะไรได้มั่ง
แจ็คฟูกูกับเลิฟ
ฉันต้องหา ไม้สินะ
สิ
เยสพอจะเช้าแล้วฉันต้องหาไม้ก่อน
อ๋อ A distraction for dancing but
ตายตายฉันไม่ต้องรออีก
I love it when you sleep to me
โอ้
ตายโลด
ตายตายหน้าแบบนี้ไม่ตายเว้ยรอดเว้ย
โอ้ยเสียดายเว้ยอีกนิดเดียวเองมันจะได้กันละ
อะไรวะจะได้กัน อย่างนี้จะพอทำไมเป็นคนอย่างนี้
ฉันว่าเส้นมันก็ perfect อยู่แล้วนะ Somebody's just ran to attention. Somebody just really done. อีห้อยห้อยหอยมอย
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ อี
What the fuck
ทุเรศ
What
หอยเผา
อะไร หอยหอยเมฆ
ทำไมเธอพูดคำว่าหมอยอย่าง นี้เนี่ย
You can see เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ ก็ต้องเงียบคุณยายตื่น
โอ้โหพูดคำว่าหมอยอย่างดังอ่ะ พอเธอเคยมีประสบการณ์อะไรน่าอายน่าอายปะ อะไร
มี ทำไมเหรอ
แบบเล่าให้ฟังหน่อย แบบเธอขี้แตกครั้งแรกอะไรแบบนี้
คือขี้แตกครั้งแรกน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก
อะไรยังมีหนักกว่าขี้แตกครั้งแรกอะ
ก็เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นไงเพราะว่ามันก็เลยไม่ได้ดัก
แล้วอะไร
เธอจะไม่เคยขี้แตกครั้งแรกอะ
ไม่ ไม่ไม่เคย
เหรอ
จร
ฉันว่าใช่นะ
ิง
เสียงสูงอย่างนี้ใช่แน่ๆ
ไม่เคยไม่เคยเลย เนี่ย